ยูเครนปฏิเสธคำเตือนครั้งสุดท้ายจากรัสเซียที่ให้ยอมจำนนเมืองมาริอูโพลเพื่อแลกกับการเปิดเส้นทางด้านมนุษยธรรมเพื่อให้ประชาชนอพยพออกไปในขณะที่กองทัพรัสเซียยังคง โหมโจมตีด้วยปืนใหญ่ใส่กรุงเคียฟอย่างต่อเนื่องครับ
Нанесен удар по центру подготовки иностранных наемников и украинских националистических.
รองนายกรัฐมนตรียูเครนไอรีนา เวเรสชักปฏิเสธการยื่นคำขาดของรัสเซียในวันจันทร์โดยยืนยันว่าจะไม่มีการยอมแพ้หรือวางอาวุธและกล่าวว่ารัสเซียควรเปิดเส้นทางด้านมนุษยธรรมให้ชาวเมืองมาริอูโพลทันที ก่อนหน้านี้สื่อของทางการรัสเซีย อาร์ ไอ เอ รายงานว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียได้ประกาศกำหนดเส้นตายก่อนเช้าวันจันทร์ให้ยูเครนยอมแพ้ที่เมืองมาริอูโพล ที่ผ่านมาเมืองมาริอูโพลสามารถสกัดการบุกของกองทัพรัสเซียได้แต่แถลงการจากสภาเมืองระบุว่ามีประชาชนหลายพันคนถูกทหารรัสเซียนำตัวออกจากบ้านเรือนของพวกเขาและนำตัวข้ามพรมแดนไปยังฝั่งรัสเซีย วาดิมบอยเชนโกนายกเทศมนตรีเมืองมาริอูโพลกล่าวว่าสิ่งที่ทหารรัสเซียกำลังทำอยู่นั้นไม่ต่างจากสิ่งที่คนรุ่นก่อนเคยประสบในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อทหารนาซีใช้กำลังบังคับจับตัวผู้คนไป และการโจมตีด้วยปืนใหญ่ใส่กรุงเคียฟยังคงดำเนินต่อเนื่องในช่วงคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสี่คนและนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟต้องประกาศเคอร์ฟิวจนถึงเช้าวันพุธ ด้านกระทรวงกลาโหมอังกฤษรายงานการสู้รบอย่างหนักหน่วงทางเหนือของกรุงเคียฟในวันจันทร์ครับแต่ทหารรัสเซียยังไม่สามารถเคลื่อนกำลังเข้ามาประชิดกรุงเคียฟได้มากกว่าเดิมโดยยังคงอยู่ห่างจากเมืองหลวงของยูเครนมากกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตร วันนี้ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลผู้รายงานครับ